สวัสดีครับนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่านสำหรับในวันนี้จะเป็นการสรุปผลข้อมูลนำโชคพิเศษรวมข้อมูลเด่นข้อมูลดังมาแรงของสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ข้อมูลเด่นมาแรง รอบนี้มี สอง กับ สาม ฟันธงเด่นให้เลข สาม ครับ สำหรับชุดข้อมูล สาม ตัวท้ายที่มาแรงในรอบนี้มีดังต่อไปนี้ครับ ห้า สาม เก้า หก สาม เก้า หก สาม ศูนย์ ห้า สอง เก้า หก สอง เก้า หก สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง หก สี่ สอง หก ห้า และ สี่ ห้า สี่ หก ห้า ครับ สรุปฟันธงสามตัวท้ายคือ ห้า สอง เก้า และ หก สาม เก้า และชุดข้อมูลสองตัวท้ายที่มาแรงในรอบนี้มีดังต่อไปนี้ครับ สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ สอง สอง สี่ และ หก สี่ ครับ สรุปฟันธงสองตัวท้ายคือ สาม เก้า และ สาม ศูนย์ ครับ ต่อไปมาถึงการสรุปผลนำโชคพิเศษสองตัวมาแรงนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลเด่นมาแรงรอบนี้มี แปด กับ เก้า ครับ ฟันธงเด่นให้ แปด ครับ สำหรับชุดข้อมูลสองตัวที่มาแรงในรอบนี้มีดังต่อไปนี้ครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ หกห้า สองห้า ห้าสี่ หกเจ็ด ห้าเจ็ด และสี่เจ็ดครับ สรุปฟันธงสองตัวท้าย คือ แปดสี่ และแปดหนึ่งครับ สรุปข้อมูลนำโชคพิเศษรวมข้อมูลเด่นข้อมูลดังมาแรง ในครั้งต่อไปรอบสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถโทรเข้ามารับฟังสรุปผลข้อมูลนำโชคพิเศษ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ รับเลขเด็ดทางโทรศัพท์เพียงกดดอกจัน สี่เก้าห้า ดอกจัน เจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ สำหรับรอบนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชครับทรัพย์สวัสดีครับ